สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ก็ได้รับคำสั่งด่วนจากบอสนะครับ <laughs> เป็นโทรทักไปบอกเมื่อคืนนี่ครับ ว่านี่ครับมาขับรถตู้นะครับ ส่งทีมงานแอดมินนะครับกะ นะครับด่วนมาเลยครับ เมื่อเช้าตื่นขึ้นบ่ทันได้เบิ่งโทรศัพท์ไปเฮ็ดเวียก ว่าสิไปเล่นสนามงัวพุ่นล่ะครับ <laughs> ไปฮอดเกิงทางมาเบิ่งโทรศัพท์มีบ่ทักนะครับได้กลับคืนบ้านนะครับ แต่งตัวออกมานะครับถึงมาฮอดจอดถึงครับ อาณาจักรสาวน้อยเหมือนเดิมครับ นี่ก็เอา ก็เลยมาถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับนิดๆหน่อยๆ เอาหลังจากเมื่อวานที่นี่นะครับ ถ่ายคลิป ลำเพลินเต้ยเสด็จลงไปรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จกับพี่น้องก็ โอ้พี่น้องคือว่าเบิ่งนะครับเป็น หลักหมื่นวิวนะครับเทื่อแรกๆเลย <laughs> ที่ผมได้เฮ็ดคลิปนะครับเนี่ยก็ นะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับผม นี่ นะครับลำเพลินยังอยู่นะครับเพิ่นยังบ่ทันได้เอาไปหรอกครับ แต่ก็สิ น่าจะเอาแรงงานเดือนหน้าก่อนนะครับนี่ แล้วก็รอจนปิดฤดูกาล นะครับเพื่อเอาไปโชว์งานปิดฤดูกาลนะครับรถแห่2คัน นี่ก็สิรับหน้าที่ครับขับรถให้แอดมินนะครับ พาเพิ่นไปงานนะครับมื้อนี้เฮาอยู่ ทวัดบุรีนะครับ อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอามาเบิ่งอีพอมื้อนี้แล้วเลยเนาะครับเนี่ยมื้อนี้ <laughs>
ครับทางแล้ว
นี่ครับมันเก็บรายละเอียดแล้ว
โอ้มัน กระเบื้องมันแผ่นมาทอกันมันเล็ดยากว่าน
อ๋อมันเลยเฮ็ดยากเนาะนี่ครับแล้วเลยมื้อนี้
แล้วนี่แล้ว อย่าตะคนมาอย่างแนวตลอด
ครับยาแนวแล้วก็ส่งงานเนาะมื้อนี้ครับ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดข้างในแล้วก็ตีกระจก ก็น่าจะ เร็วๆนี้เนาะพอบ่เกินอาทิตย์หนึงดอกได้ แล้วแท้แน่นอนนะครับสำหรับห้องพระนะครับ
ครับประมาณ เพราะว่าเพิ่นก็เร่งอยู่
เป็นกระเร่งเนาะเพราะว่าสร้างกับเวียกหลายเฮ็ดหลายหม่องโพดเนาะ <laughs>
ครับเรียนเทิงขั้วแล้วนี่ก็สิไปขั้วตอนบ่ายสิเท
ไป โอ้ไปเฮ็ดครัวต่อติบัดนี้นี่
ก็ไปขั้วอีก ครับ หมู่ขั้วเฮ็ดหมู่เฮ็ดไปถังใส่ขยะก็เฮ็ด ผู้นึงก็แยกไปคนละหมู่นกกระทา
ครับ แล้วก็ห้องพักอยู่พุ่นอีกเนาะแม่นบ่เป็นทีมงานเดียวกันหมดเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
นะครับเอา สู้ๆเด้อครับผม <laughs> นี่นะครับพี่ปอมาแล้วนะครับ วันนี้แล้วแท้แน่นอนครับสำหรับปูกระเบื้อง ห้องพระนะครับ
คนละคนเทิงก็เหยียบคนไปได้แล้วครับ
อ๋อครับ <laughs> เดี๋ยวให้มันหมายก็นี่ก่อน <laughs> นี่ครับหมู่บ้านเป็นกันนี่ครับมาทาห้องพื้นข้างนอกไว้นะครับ ครับเป็นบรรยากาศอยู่โดมนะครับ นี่เป็นพื้นดำข้างในเป็นพื้นขาวนะครับสติตัดกันงามนะครับ นี่ก็ แอดมินประมาณ3คนนะครับเดินทางกัน ขอบคุณ นะครับบอสโจสอนุชเป็นอย่างสูงนะครับที่ ให้งานนะครับ ให้งานบ่าวเบียร์ได้พอได้ออกน้ำมูนะครับนี่ก็ขอบคุณที่เพิ่น ไว้วางใจนะครับ ว่านี่ครับโอ้ยว่าสิเอาแนวมาตัดหญ้านะครับ <laughs> เพิ่นมีโอ้ เพิ่นปล่อยงัวเข้ามาเล็มแล้วนะครับนี่จักงัวผู้ใดบุ นี่ครับเครื่องตัดหญ้าที่ดีที่สุดนะครับ <laughs> แต่ก็สิบ่หล่อนปานใดนะครับแต่ว่าคราวเดียวนะครับนี่ โอ้แม่นี่งามนะแม่น้อย ครับส่วนอันนี้ก็ยังอยู่สภาพเดิมอยู่ครับบ่ทันได้มี อัปเดตอิหยังเพิ่มเติมนะครับสำหรับอาคารห้องพัก2ชั้นนะครับสร้างบ่ทันได้เข้ามาเฮ็ดหยังอีกนะครับ เห็นที่พอแล้วว่าแล้วหม้องนี้เราก็จะไปเร่งกันอยู่หม้องห้องครัว ตรงบ้านใหญ่นะครับ โอ้ มันคือเข้ามาจั่งซั้นเนาะ ไปออกไปเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยไล่หนีจั่งใดมาย่างใส่ <laughs> อย่าเด้อ <laughs> นะครับ ก็มาฮอดก็ล้างรถตู้กันซะแล้วครับล้างไว้นกมันฉี่ใส่นะครับ นกพิราบนะครับนี่ เบิ่งตามพื้นเวทีครับ ล้างสะอาดเอี่ยมอ่องแล้วครับพร้อมออกเดินทางนะครับ พ้อกันนะครับวันนี้วงใหญ่นะครับเต็มวงนะครับอำเภอธวัชบุรี แต่ว่าชื่อบ้านเดี๋ยวผมขอเบิ่งอีกเที่ย <laughs> เบิ่งบ่ทันคักปานใดนะครับ เป็นบ้านป้าสุมนะครับตำบลอุ้มเหมานะครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องร้อยเอ็ดพี่น้องธวัชไปม่วนไปซื่นนำกันได้ครับ29พฤษภาคมนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงนะครับ นี่ครับการสตาร์ทรถแอดมินเพิ่นก็ขึ้นท่าแล้วแต่ว่าผมว่าผมขอถ่ายคลิปก่อนเด้อครับพี่น้องกำลังเบิ่งดีนะครับเนาะนี่ครับเพิ่นก็ว่าเอาถ่ายเลยนะครับนี่พาสิพามาเบิ่งสมาชิกนะครับว่ามีไผแหน่นะครับ นี่ พร้อมขึ้นรถสวัสดีครับนี่ครับแอดมินนะครับ
ดีครับผม
อันนี้แอดมินชื่อหยังก่อนครับ
แอดมินเบนครับมาใหม่ครับผม
แอดมินเมนเนาะนี่ครับจั่งใดก็ฝากบ่าวเบียร์ไว้นำเด้อ
ฝาก <laughs>
<laughs> บ่าวเบียร์ไปใหม่คือกันนะครับนี่นะครับ
โอเคครับเอาเบียร์กับแอดมินรอเนาะ
ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเจอกันเนาะอีกส่วนเพิ่นไปถ่ายอยู่บ้านเนาะ
แมนแมนครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวเจอกันต้นบอกไปรับพูด
ครับผม โอเคเดี๋ยวสิถอยรถออกไปนะครับจังไดก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก คอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ผมอาจจะตอบบ่ทันหรือว่าตอบบ่หมดนะครับเดี๋ยวสิไปไล่เบิ่งไล่อ่านให้หมดเด้อครับจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับ เอาจังไดคลิปนี้บ่าวเบียร์ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เดี๋ยวไปฮอดหน้างานเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกเทื่อนะครับบรรยากาศหน้างานนะครับสำหรับวงใหญ่ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ